สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็มาอบรมแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ ก็ทำเป็นแบรนด์ขึ้นมาใหม่ก็คือกล้วยแบรนด์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชมัยพรชื่นจิตนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรสามหยางหมู่ที่ 9 ตำบลฝาแฝก อำเภอกงใจราชจังหวัดสุโขทัยนะคะ ซึ่งกลุ่มของเราเนี่ยจะมีสมาชิก ประมาณ 15 คนนะคะ แล้วหลังจากนั้นสมาชิกก็เริ่มหายไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ารายได้อะลดลง ปัญหาที่เกิดของเราก็คือในเรื่องของ การจำหน่าย เพราะว่าอย่างกล้วยเนี่ยที่ไหนที่ไหนเขาก็ทำกันเนาะ มีเยอะแยะมากมาย กล้วยของเราเนี่ยก็เลยยังไม่ได้มาตรฐานนะคะ วิธีการทำของเราก็คือยังใช้แบบมือแล้วก็ใช้ไม้ ที่เอามาแบนเนาะ ก็มีความรู้สึกว่ามันยังดีไม่เท่าที่ควรนะคะ แล้วก็เวลาผลิตก็ผลิตได้แค่วันประมาณ 30 กิโลเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นเราได้ไปขอคำปรึกษานะคะ จากทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานของสุโขทัยนะคะ เพื่อที่จะอบรมแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ ก็ทำเป็นแบรนด์ขึ้นมาใหม่ก็คือกล้วยแบรนด์จำหน่ายเพื่อที่จะให้ มันคล้ายๆว่าไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็ส่งเสริมหลายๆเรื่องนะคะ จนกระทั่งในเรื่อง ของนวัตกรรมตัวใหม่นะคะ ที่เราได้ทำนะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันคิดกับกลุ่มของเรานี่แหละนะคะ ช่วยกันคิดว่าเราอยากได้นวัตกรรมแบบใหม่นี่ แล้วก็เสนอตัวนี้แบบนี้นะคะ ไปให้กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยช่วยคิดด้วย เพื่อที่จะออกมาให้ได้ดีที่สุดเนาะ แล้วก็ส่งที่เราคิดมาเนี่ยแบบที่เราคิดไปที่นวัตกรรมแห่งชาติ ตอนแรกเนี่ยเราทำได้แค่วันละ 30 โลนะคะ ก็เต็มที่แล้วเพราะว่ามีกับผู้สูงอายุนะส่วนใหญ่นะคะสมาชิก แต่พอเรามีเครื่องนี้มานะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ วันหนึ่งก็ประมาณ 90 กิโลก็คือ 3 เท่าของ ที่ของเดิมนะคะ ที่เราใช้ไม้แล้วก็ใช้มือแบนเอานะคะ แล้วก็มีตลาดเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่เราได้เครื่องมานะคะ